ความคิดเห็นเมื่อหนุ่มชาวเวียดนามมาถึงที่เมืองไทยถึงได้เข้าใจว่าทำไมที่นี่ถึงเจริญกว่า เรื่องมันเริ่มมาจากโพสต์ของฮวังเคียมเฟือกซึ่งเป็นชาวเวียดนามเคยพูดถึงความรู้สึกนะครับจากการเดินทางมาที่ประเทศไทยเขาบอกว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งในเวียดนามบ้านเขาเนี่ยยังล้าหลังกว่าไทยมากเลยพอมาเห็นของจริง โดยเฉพาะหากเทียบกันในเมืองใหญ่ กรุงเทพจะเป็นเมืองที่พัฒนาฉีกหนีไปจากโฮจิมินห์ซิตี้ไปอย่างสิ้นเชิง โดยในโพสต์ของเขานะครับก็บอกว่าโฮจิมินห์ซิตี้อันที่จริงผมเข้าใจว่าเมืองของเราเนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะ ในตอนแรกเราเข้าใจว่าระดับการพัฒนาน่าจะใกล้เคียงกับกรุงเทพแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันยังไม่เป็นเช่นนั้นเลย เราทำได้เพียงแค่คล้ายกับพวกเขาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผมพบกับความแตกต่างที่สำคัญก็คือระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพ คือพวกเขาทำได้ในระดับที่มันเรียกว่าทันสมัยได้เลย ในขณะที่การเดินทางในเมืองของเราแม้จะมีตึกสูงเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ถ้าหากพูดถึงการเดินทางของผู้คนในตัวเมือง มันคล้ายกับกรุงเทพเมื่อ 20 ปีก่อนซะมากกว่ามันไม่ได้เหมือนในปัจจุบันเลย ผมรู้สึกว่าเมืองของเรายังคงล้าหลังในการเดินทางอยู่เมื่อเทียบกับพวกเขา ที่จะแตกต่างไปแม้ว่าจะมีตึกสูงคล้ายๆกับกรุงเทพแล้วในตอนนี้ แต่ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาอีก 20 ปีเลยทีเดียว ถึงจะได้แบบพวกเขา อีกเหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าเมืองไทยยังไปไกลกว่าคือเรื่องของวินัยของผู้คน ที่ดูเหมือนว่าผู้คนในไทยสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าในแง่ของการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ผมคิดว่าชาวเวียดนามหลายๆคนมาที่เมืองไทยก็คงจะตกใจไม่น้อย ที่นี่ไม่ค่อยมีคนฝ่าฝืนกฎต่างๆ มากนัก รวมไปถึงการทิ้งขยะ ผมสังเกตว่าในไทยคนโดยทั่วไป พวกเขาจะทิ้งขยะได้อย่างถูกที่และเป็นระเบียบมาก ผมยังพบเจอว่าคนไทยโดยทั่วไป พวกเขาจะทำตามกฎเล็กๆน้อยๆอย่างเข้าใจตรงกันได้มากกว่าในเวียดนาม อีกทั้งคนไทยยังต่อแถวเข้าคิวกันอย่างเป็นระเบียบ ได้แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นในร้านอาหาร หรือแม้แต่การใช้บริการรถสาธารณะ ผู้คนยังต่อคิวกัน ผมทึ่งมากๆที่เห็นผู้คนกำลังต่อคิวเพื่อขึ้นรถประจำทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและก็อยากให้เกิดขึ้นในทุกที่ของเวียดนามมากๆ แม้ว่าประเทศของเราในยุคหลังๆ จะเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมของผู้คนที่ทำงานหนักในตัวเมืองใหญ่ แต่ผมพบความแตกต่างอีกประการก็คือคนไทยโดยทั่วไป พวกเขาเข้าถึงการศึกษาได้มากกว่าสังเกตได้จากสถาบันการศึกษาหลาย ๆ แห่ง ตอนไปที่กรุงเทพเราสามารถพบเจอมหาวิทยาลัยได้อย่างหลากหลาย ในขณะที่เวียดนามทางเลือกจะน้อยกว่า ผมก็เลยรู้สึกว่าประเทศไทยก็นำหน้าในแง่ของการเข้าถึงการศึกษาของผู้คนอีกด้วย ยังพบโรงเรียนอีกมากมายที่ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ฟรี เป็นสวัสดิการที่รัฐมีให้ซึ่งดีมากๆ โรงพยาบาลก็เป็นอีกมาตรฐานที่สูงกว่า มาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างจากเวียดนามของเราด้วย ผมพบว่าโรงพยาบาลหลายแห่งในไทย สามารถเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในเชิงการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีชาวต่างชาติมากมายจากทั้งประเทศที่พัฒนามากๆ รวมไปถึงประเทศที่พัฒนาน้อยกว่า จากเหล่าบรรดาเศรษฐีก็เข้ามารักษาตัวในเมืองไทย ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าโรงพยาบาลในไทยมีมาตรฐานในระดับสากลแล้ว อีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ามากกว่า หากเทียบกับประเทศที่มีค่าครองชีพที่สูง โรงพยาบาลของไทยยังได้รับการพูดถึงในแง่ของมาตรฐานที่ดี การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของพวกเขาเป็นสิ่งที่ทำได้เหนือกว่า ในขณะที่เวียดนามยังไม่สามารถเจาะกลุ่มในด้านนี้มากนัก อีกเรื่องที่น่าสนใจ แม้ว่าเวียดนามจะนำไปสู่การเติบโตที่รวดเร็วในแง่ของการเติบโต แต่จากการพัฒนาที่ไทยมีอยู่ทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับการจะกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วมากกว่าเรา เวียดนามเติบโตเร็วแค่ไหน แต่ก็ต้องใช้เวลาอีก 10 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น เพียงเพื่อให้เรามีระดับการพัฒนาคล้ายๆกับกรุงเทพในยุคปัจจุบัน กรุงเทพคือสิ่งที่ผมเห็นด้วยตาทั้งหมด ว่าเรายังคงตามหลังพวกเขา มีการเติบโตที่เร็วมากๆสำหรับเมืองแห่งนี้ ประเทศไทยล่วงหน้าในแง่ของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เวียดนามต้องใช้เวลากับสิ่งเหล่านี้อีกนาน ทีนี้ก็มาดูความเห็นที่เข้ามาตอบกลับกันบ้างนะครับ ชาวเวียดนามคนอื่นบางคนก็บอกว่าคือเวียดนามเพิ่งมาถึงระดับการเป็นประเทศรายได้ปานกลางเท่านั้น ในขณะที่ไทยพวกเขาอยู่ในระดับหัวแถวของกลุ่มนี้แล้ว นั่นคือความแตกต่างมันจะส่งผลให้เห็นถึงโครงสร้างพื้นฐานในตัวเมือง ประเทศไทยจะทำได้ไปไกลกว่ามากๆ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานอันที่จริงมันต้องใช้เวลาในการพัฒนา นั่นจึงทำให้เรายังไม่สามารถทำได้กับตัวเมืองของเรา เมื่อเทียบกับระดับการพัฒนาที่มีในไทย มันต้องใช้เวลาอีกหลายปี ความเป็นไปได้สำหรับเวียดนามในตอนนี้มีเพียงขนาดเศรษฐกิจที่จะใหญ่กว่า เนื่องจากจำนวนประชากรที่เยอะและรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นของประชากรหลายกลุ่ม นั่นจะทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามใหญ่กว่าไทยได้ ความเห็นถัดมาก็บอกว่าไส้งอนในตอนนี้ยังเอาไปเทียบกับกรุงเทพไม่ได้หรอกนะ หากมองในมุมที่ดี อันที่จริงไส้งอนยังต้องแก้ปัญหาความยากจนอยู่ ปัญหาความยากจนยังคงมีเยอะกว่าในกรุงเทพ ชาวเวียดนามโดยทั่วไปไม่ได้มีรายได้เท่าคนไทยขนาดนั้น อีกทั้งสิ่งที่กรุงเทพยังเหนือกว่า นอกจากตึกสูงพวกเขามีการเดินทางที่เป็นจุดที่ทำให้มาตรฐานชีวิตของผู้คนในเมืองของพวกเขานั้นดีกว่า เมืองของเราไม่เคยมีการเดินทางที่ทำได้แบบนั้น และอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานมากๆที่จะเป็นได้แบบกรุงเทพ ขณะที่ความเห็นต่อมาก็ให้ความเห็นว่า สิ่งที่แสดงถึงความแตกต่างมากกว่าคือระดับรายได้ของผู้คนในกรุงเทพโดยทั่วไป พวกเขาจะมีระดับรายได้ที่สูงกว่าคนเวียดนามที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ ความนิยมในการใช้สินค้าแบรนด์เนม อีกทั้งจำนวนรถยนต์ที่มากกว่าอย่างมหาศาลในกรุงเทพ นั่นจึงทำให้เห็นได้ชัดว่ากำลังซื้อของผู้คนสูงกว่าในเมืองแห่งนั้น กรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่ และก็มีประชากรที่เข้ามาอยู่อาศัยเยอะไม่ต่างจากฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ สิ่งที่น่าคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมใช้รถยนต์กันมากๆ แทบทุกบ้านจะมีรถยนต์เป็นของตนเอง ในขณะที่หลายๆบ้านในเวียดนามไม่ใช่ทุกคนจะมีรถยนต์ไว้ครอบครองขนาดนั้น ความนิยมในการใช้จักรยานยนต์ในเวียดนามยังเป็นตัวบ่งบอกอยู่ว่าผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยเลย ยังคงมีรายได้ที่ต่ำ พวกเขาไม่ได้มีรายได้มากพอที่ใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวันขนาดนั้น ซึ่งมันแตกต่างจากกรุงเทพที่เมืองแห่งนั้นยกระดับไปอีกระดับหนึ่ง เป็นมาตรฐานการใช้รถยนต์รวมไปถึงทางยกระดับที่มีใช้กันอย่างแพร่หลาย และก็มีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาใช้รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน อันที่จริงค่าบริการสำหรับรถไฟฟ้าสำหรับผมมองว่ามันราคาสูงอยู่นะสำหรับชาวเวียดนามโดยทั่วไป มันยังเป็นราคาที่เกินกำลังไปอีกเยอะเลย เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้รับในแต่ละวัน แต่ผมพบว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยในกรุงเทพ พวกเขาสามารถใช้รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของพวกเขาได้ เพราะว่าระดับรายได้ที่สูงกว่าจากการพัฒนา นั่นจึงทำให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมันสอดคล้องไปกับรายได้ของผู้คนไปด้วย ผมคิดว่าหากมีรถไฟฟ้าเกิดขึ้นในไส้งอน อาจจะทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่ได้มีโอกาสใช้ในชีวิตประจำวันเลย เนื่องจากรายได้ของพวกเขาก็ยังคงต่ำอยู่ พวกเขาจะใช้เงินไปกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมากกว่า ขณะที่ความเห็นต่อมาครับบอกว่า คุณเพิ่งทราบหรือยังไง กรุงเทพเป็นเมืองยอดนิยมทางด้านการท่องเที่ยว นั่นจึงทำให้พวกเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างหลากหลายกว่า การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมา มันก็รองรับจากการเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาใช้งานสิ่งต่างๆในเมืองด้วย คนกลุ่มนั้นเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูง สาเหตุนี้จึงทำให้กรุงเทพต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานล้ำหน้ากว่าทุกๆเมืองของเวียดนามไป นั่นเป็นเหตุผลความต้องการการใช้งานที่แตกต่าง อันที่จริงเพราะพวกเขาเป็นเมืองชั้นนำของโลกแหละ นั่นคือสิ่งที่เรายังทำไม่ได้ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจกับระดับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สูงกว่า ต่อให้เวียดนามขยับเข้าไปใกล้ไทยมากแค่ไหน เติบโตได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน แต่เราก็ยังไม่มีระดับโครงสร้างพื้นฐานเทียบเท่ากับกรุงเทพได้อย่างแน่นอน ผมคิดว่าอีกประเด็นที่สำคัญคือพวกเขาเป็นเมืองเดียวที่โตกันอย่างโดดเดี่ยว รวมไว้ที่ส่วนกลาง นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยทำกับการพัฒนาของพวกเขา พวกเขาไม่ได้แบ่งการพัฒนาไปที่2เมือง นั่นจะทำให้เมืองอย่างกรุงเทพที่คุณกำลังพูดถึง มีความโดดเด่นและแตกต่างออกไป โดยในเรื่องนี้เองก็มีชาวเวียดนามคนอื่นๆเข้ามาโต้แย้งด้วย บางคนก็บอกว่า อันที่จริงมันไม่เกี่ยวกับว่าระดับการพัฒนามันกระจุกอยู่ที่กรุงเทพเลย แต่เมืองอื่นๆของไทยก็มีความเจริญ มีระดับโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ต่างจากในฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ของเรา จะเห็นได้ชัดว่าเมืองรองๆของไทยนั้นก็มีระดับการพัฒนาที่ดีอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกับกรุงเทพเท่านั้น แต่ถ้าว่าความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่า เมืองรองของไทยประชากรน้อยกว่ามาก แทบจะไม่มีเมืองไหนที่ใหญ่ได้เท่าไซง่อนได้เลย แต่ถึงกระนั้นมันน่าแปลกใจตรงที่พวกเขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในตัวเมือง ถนนหนทางแทบจะไม่ต่างจากเมืองที่มีประชากรหลัก10 ล้านคนของเราเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาบอกว่า เมืองรองของไทยประชากรแค่หลักล้านต้นๆเท่านั้น หรือหลายๆเมืองก็มีประชากรเพียงหลักแสน แต่สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือทำให้เมืองของพวกเขาไม่แออัดจนเกินไป นั่นคือสิ่งที่เวียดนามยังไม่สามารถทำได้ เนื่องจากในทุกพื้นที่มีประชากรที่หนาแน่น แต่ความหนาแน่นมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เวียดนามพัฒนากว่า เพียงแต่ว่าผู้คนมากระจุกตัวอยู่ในตัวเมือง นั่นจะทำให้เมืองของเราดูเป็นเมืองใหญ่อยู่เสมอ สิ่งที่ผมจะอธิบายคือ ประเทศไทยแม้จะมีเมืองที่โตเดี่ยวมากๆอย่างกรุงเทพ แต่ในภาคส่วนอื่นๆ รวมไปถึงถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐาน มันกระจายออกไปทั่วประเทศ คุณจะสังเกตได้ว่าตามพื้นที่ต่างๆของประเทศ จะพบเจอถนนที่มีช่องจราจรที่เยอะกว่า รวมไปถึงถนนเส้นหลักที่เชื่อมโยงไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจ ในทุกพื้นที่สามารถเข้าถึงการเดินทางที่สะดวกหมด ในขณะที่หลาย ๆ พื้นที่ของเวียดนาม ยังประสบปัญหาการเดินทาง รวมไปถึงความเร็วบนถนนก็ยังไม่สามารถทำได้มากนัก นั่นจะทำให้การเดินทางทางบกในเวียดนามนั้นดูล่าช้ากว่าในไทยมาก ๆ ด้วย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันละกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ